เราได้รับเกียรติจากพสุธาราให้เข้ามาช่วยออกแบบและพัฒนาพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นคาเฟ่ ตลาดธรรมชาติ หรือจุดขายผลิตภัณฑ์
เราไม่ได้หา find customer for your product นะ อันเนี้ย find product for customer ปลูกดอกไม้ คนทั้งประเทศจะมาดมใช่ไหมล่ะ อันนี้ทำไปเรื่อยๆ คนก็มา เราก็จะมีความสุข ธุรกิจของเราเนี่ยจะช่วยเหลือประเทศในแง่ที่ว่าเราเป็นประเทศที่เป็นเกษตรกรขนาดเดียวกันเนี่ยเห็นว่าผู้สูงอายุก็เยอะ คนเป็นโรคก็เยอะ ธุรกิจที่ตอบโจทย์หมดเลย ตอบโจทย์เกลี้ยงเลย ตอนนี้เรามีเรื่องดีๆเยอะ คนที่ใช่ก็คือคนที่ต้อง in love กับเราด้วยแล้ว in love กับสิ่งธรรมชาติอย่างเงี้ยแต่ based on เนี่ยพืชคือยาของเราคำว่ายาเนี่ยคุณอ้อยต้องรู้ว่ามันเป็นยาไม่รักษากายนะรักษาใจอะไรก็ได้ธุรกิจที่มันไม่ purify เราก็อย่าไปทำ
ก็หลังๆที่บอกว่าเข้าใจว่าคนชอบอะไรเลยเพราะว่าเขาชอบเรา มันเป็นความฝันของคนยุคใหม่ที่หันมาหาสุขภาพ
นั่นแหละตอบโจทย์หมดเลย